สวัสดีครับ ผม freelotto สังคมแห่งการแบ่งปัน เปลี่ยนการพนันให้เป็นการลงทุน สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ผมจะพาเพื่อนๆไปลงทุนในหวยยี่กี ผมจะมาสอนวิธีการมัดเลข เพื่อช่วยลดต้นทุนและก็เพิ่มกำไรขึ้น เดินทางมาถึง อี พี ที่ สิบสอง แล้วนะครับ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนะครับ ผมจะมาสอนเพื่อนๆมัดเลขเพื่อลดต้นทุนเพิ่มกำไร ด้วยตัวอย่างการมัดเลขบน ในตัวอย่างนี้ผมจะสมมุติให้ สิบ บนสบ คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และหน่วยบนคือ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ นี่คือตัวเลขสมมุติขึ้นมา เพื่อทำให้เพื่อนๆได้เข้าใจวิธีการมัดเลขเขาทำกันยังไงนะครับ วิธีการง่ายมากครับ ให้เรานำหลักสิบตัวแรกเลยคือเลขหนึ่งมาวางเป็นคอลัมน์ที่หนึ่งจำนวนหกแถวนะครับ หลังจากนั้นให้นำหลักหน่วยไปจับคู่กับเลขหนึ่งหลักหน่วยคือ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ จับคู่ได้พอดีเป๊ะเลยใช่ไหมครับ ต่อไปให้นำหลักสิบตัวที่สองก็คือเลขสองมาวางเป็นคอลัมน์ถัดไป แล้วก็เอาหลักหน่วยเข้าไปจับคู่กับเลขสองได้แบบนี้ครับ สอง เก้า สอง แปด สอง เจ็ด สอง หก สอง ห้า สอง สี่ ทำแบบเดียวกันกับหลักสิบตัวที่สามนั่นคือเลขสาม เอาหลักหน่วยเข้าไปจับคู่ นำหลักสิบตัวถัดไปคือเลขสี่มาวางเป็นคอลัมน์ แล้วก็เอาหลักหน่วยเข้าไปจับคู่ นำหลักสิบตัวถัดไปคือเลขห้า แล้วนำหลักหน่วยเข้าไปจับคู่ครับ นำหลักสิบตัวที่หกตัวสุดท้ายนั่นคือเลขหก แล้วก็นำหลักหน่วยเข้าไปจับคู่ครับ เราจะได้ชุดตัวเลขออกมาแบบนี้ แบบนี้ล่ะเขาเรียกว่าการมัดเลขคือจับหลักสิบกับหลักหน่วยมามัดรวมกันได้ตัวเลขทั้งหมดอยู่ สามสิบหก ชุด ที่ได้ สามสิบหก นะครับ คำนวณง่ายๆเลยคือมีหลักสิบอยู่หกตัว มีหลักหน่วยอยู่หกตัว ก็หกคูณหกก็ได้ สามสิบหก ถ้าหลักหน่วยมีห้าตัว หลักสิบมีอยู่ห้าตัว ก็เป็นห้า ห้า เป็นยี่สิบห้า ตัวเลขมัดออกมาก็จะได้แค่ ยี่สิบห้า ตัว เราก็ประยุกต์วิธีการแบบนี้กับเลขล่างได้เหมือนกัน นั่นคือการมัดเลขล่างครับ ก็คือเอาสิบล่างกับเอาหน่วยล่างมามัดรวมกัน แต่หลายคนที่เล่นอยากลดจำนวนต้นทุนลงไปอีก นั่นคือเอามาเฉพาะ ห้า ตัวแรกครับ เราก็จะลดต้นทุนลงไป เหลือเลขอยู่ในกรอบสีเขียวๆ สี่เหลี่ยมเนี้ย ก็จะเป็นเลขทั้งหมดอยู่ ยี่สิบห้า ตัว เล่นบนอย่างเดียว เห็นไหมครับเพื่อนๆ มันก็จะทำให้เราได้กำไรเพิ่มขึ้น แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าจำนวนตัวเลขที่น้อยลง ก็จะเพิ่มความเสี่ยงขึ้นเหมือนกัน ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่าง เป็นฟอร์มที่บอทวางเลขวางในห้อง วี ไอ พี ของ freelotto นะครับ เนี่ยเป็นตัวอย่างก็คือ สิบ บนที่บอทวางมาให้ เราเอาตัวอย่างมาสัก สี่ห้ารอบนะ ตามรูปนี้เลย มาดูเพื่อเพิ่มความเข้าใจนิดนึงว่าตัวเลข ห้า ตัว หก ตัวที่บอทวางความหมายของมันคือยังไงบ้างนะครับ ตัวเลข ห้า ตัวแรกในรอบที่ หกสิบเก้า นี่นะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นี่นะครับ ตัวเลข ห้า ตัวแรกนี้โอกาสที่จะถูกอยู่ที่ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบใส่ร้อยในเลข หก ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวเลขที่อยู่ในวงเล็บความหมายของมันก็คือโอกาสถูกอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเราควรจะเลือกเล่นตัวเลข ห้า ตัวแรก เพราะว่ามันจะช่วยลดต้นทุน หรือจะเล่นทั้ง หก ตัวเพื่อเซฟตัวเองยิ่งขึ้น ก็จะดีมากนะครับ แต่ทุนก็จะตามมาเพิ่มขึ้น ทีนี้รอบ หกสิบเก้า ผลที่ออกคือทางขวามือนะ สี่ แปด เก้า หนึ่ง หก นั่นคือเลขบนคือ แปด เก้า เลขล่างคือ หนึ่ง หก แล้วก็จะมีสีเขียวๆบอกว่าถูกต้อง และมีเลข ห้า ที่อยู่หลังลูกศรสีเขียวเนี่ย ความหมายของมันก็คืออย่างนี้ครับ ถ้าเป็นเลข ห้า หมายความว่าเราแทง ห้า ตัวแรกก็ถูกแล้ว หรือถ้าเป็นเลข หก เราต้องแทงทั้ง หก ตัวรวมตัวที่อยู่ในวงเล็บด้วยจึงจะถูก ซึ่งตัวที่เป็นเลข หก ก็จะอยู่ในรอบที่ เจ็ดสิบสอง เห็นไหมครับ มันขึ้นเลข หก นั่นหมายความว่าต้องแทงเลขที่อยู่ในวงเล็บของรอบ เจ็ดสิบสอง ก็คือเลข สี่ นั่นเอง แบบนี้นะครับ นี่คือความหมาย เดี๋ยวเรามาลองมัดเลขจากตัวเลขชุดที่บอทวางออกมาให้ว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง มาดูวิธีการ ผมจะทดลองมัดเลขให้เพื่อนๆดูรอบที่ เจ็ดสิบสอง นะครับ ดูทางด้านซ้ายมือนะ สิบ บนของรอบ เจ็ดสิบสอง คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวที่อยู่ในวงเล็บ และหน่วยบนของรอบ เจ็ดสิบสอง คือ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เรามาเริ่มมัดเลขกันเลยนะครับ เราจะมาดูว่าเลข ยี่สิบห้า ชุด สามสิบหก ชุด หน้าตามันจะเป็นยังไงบ้าง วิธีการก็ทำเหมือนเดิมเนาะ คือเอาหลักสิบมาวางตั้งเป็นคอลัมน์ เอามาเลยครับ หลักสิบคือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่เราเอาหลักสิบมาวางตั้งเป็นคอลัมน์ไว้เลย ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปเอาหลักหน่วย คือ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ไปจับกับหลักสิบครับ จับกับศูนย์ จับกับหนึ่ง จับกับสอง จับกับสาม จับกับสี่ และจับกับห้า เราก็จะได้ชุดตัวเลขมัดออกมาจำนวน สามสิบหก ชุด ไปดูผลของรอบที่ เจ็ดสิบสอง รอบที่ เจ็ดสิบสอง ผลที่ออกคือ สอง สี่ เก้า เลขบนนะ สอง สี่ เก้า สอง ศูนย์ สองตัวบนคือ สี่ เก้า เราก็จะถูกครับ สี่ เก้า ตรงๆนะ ออกตัวกลับถือว่าผิดนะครับ เพราะว่าการมัดเลขเราจะได้เลขตัวตรงเลย สามสิบหก ชุด ทีนี้เราบอกแล้วว่า ห้า ตัวแรกโอกาสถูก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถ้าเรามัดแค่ ยี่สิบห้า ตัวก็คือแค่เอาแค่ในกรอบสีเขียวๆตอนนี้ สี่สิบเก้า ก็อยู่ในนั้นก็จะยังถูกเหมือนเดิม เห็นไหมครับ เพื่อนๆลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ แต่ผมขอเตือนไว้อีกนิดนึงว่าตัวเลขยิ่งน้อย ความเสี่ยงก็จะยิ่งเพิ่มขึ้น แต่มันก็แลกมากับกำไรที่เพิ่มขึ้นเช่นกัน และเตือนเพื่อนๆอีกนิดหนึ่งว่าทุกสูตรมันเป็นวัฏจักร ผมบอกแล้วนะครับว่ามันมีเข้ามันก็ย่อมมีหลุด กลับไปดูคลิปที่หนึ่งเรื่อยมาจนถึงคลิปที่สิบเอ็ดนะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ ท่านจะได้ความรู้เพิ่มเติมอีกเยอะเพื่อเป็นแนวทาง ส่วนท่านที่รู้อยู่แล้วก็ไม่เป็นไรครับ ก็กดข้ามไปได้ ถือว่าเป็นโบนัสสำหรับเพื่อนที่ดูมาถึงตอนสุดท้ายนะ ผมจะให้สูตรนะครับ สูตรสิบบน ผมจะเอาหน่วยล่างบวกกับหกนะ ส่วนสูตรหน่วยบนนะ จะเอาหน่วยบนบวกกับเก้า สำหรับวิธีคิดยังไง ไปไล่ดูตั้งแต่คลิปที่หนึ่งมานะครับ เดี๋ยวจะสอนวิธีการคิดเลข เดี๋ยวจะเข้าใจเองนะครับ สุดท้ายก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่รับชมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ไปให้คนอื่นได้ดูถูกหวยร่ำรวย สวัสดีครับ